ครับมาพบกับพ่อครัวตัวน้อย BABY อั่งเปาวันนี้พี่ปาจะมาทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง มีน้ำส้มสายชู
ส่วน ส่วนผสมนะครับ
ส่วนผสมมีน้ำส้มสายชู มีน้ำพริกเอ้ย
พริก
พริกพริกป่น มี
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
น้ำมัน
น้ำมัน
หอย
น้ำมันหอย
หอย ซอสภูเขาทองให้เขาดูก่อนแล้วก็ซอส
ทอง ซอส
พริก
พริกศรีราชา
ผงชูรสนิดหน่อยหนึ่ง
ผงชูรสนิดหน่อย น้ำตาลปริ๊บ
โอเคมาดูส่วนผสม
แล้วก็ มี
น้ำตาลนี่ไม่ได้ใช้ไม่ได้
น้ำตาลทรายแดง
น้ำเปล่า
แล้วก็มีน้ำ
ส่วนผสม
แล้วก็มี แล้วก็มีผักชี แล้วก็มี
ทัพพี
อันนี้
หม้อเล็ก
หม้อ หม้อใหญ่งาม
ส่วนผสมอยู่ในนี้นะครับเมื่อกี้จดไปแล้วอ่าเมื่อกี้จะเป็น ลูกมือพี่เปาอีกแล้วนะครับอ่า
ใส่ หนึ่งทัพพี
นะครับ
ซอสพริกหนึ่งทัพพ
หนึ่งทัพีพีนะครับ
ศรีราชาหนึ่งทัพพี
อืม
หู ใส่เข้าไป
นี่นะครับ
ใส่แล้ว
นี่นะ
อะไรอีก
ซอสพริกหนึ่งทัพพี
ซอส
ซอส กี่อันครับกี่ทัพพี
สอง
สอง
มันจะเค็มเกินไป
ก็ทำตามเขาเขาบอกเขาทำอ่าอย่าเพิ่งให้มันเต็มก่อนนะค่อยเท
เหม็นมาก
อ่า
เหม็นจริง
หนึ่งทัพพีนะครับแล้วก็
อะไรอีก
หอยนางรม
หอย
ให้มันเต็มก่อนอย่าเพิ่งเทลง
พอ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 มันเต็มแล้ว ใส่อีกเอ้ยไม่ใช่ช้อนเดียวลืมไป
หอยหนึ่ง แล้วก็
ลืมไปว่าสองช้อนเดียว
น้ำส้มสายชู
ชิว
เท่าไหร่ครับ
อีกช้อนหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
พอพอพอเต็มแล้ว ให้มันเข้าเข้า
แล้วก็
เหม็นมากเลยนะครับตอนนี้กินไม่ได้แล้วนะ ต้องรอสองวันถึงจะกินได้ หนึ่งวันวันนี้ทำวันนี้ได้กินพรุ่งนี้นะครับ
น้ำตาลเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลปริ๊บ สอง อันนี้ให้ไหมแม่
ใช่ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่งแล้วก็
โอ้ ทำไมฉันต้องคือว่าได้ใส่ ฉันเห็นไทยดีกว่าบอก เออดีแล้ว มันเยอะเกินไปแบบนี้ ใส่อันนี้
สองช้อนนะครับ
ทำไม่เป็นหรือไงก็อย่ามา ทำไม่เป็นก็อย่ามาทำให้ฉันทำ
ลองชิมดูนะครับ
ไม่กิน
อร่อยมันจะหวานๆน้ำตาล
บัว เว้ย
แล้วก็อะไรอีก ผงชูรสนิดหน่อยนึง
ชูรสนิดหน่อยใส่ใส่มา
ใส่ผงเดี๋ยวเพิ่ง เอามือออกเอาช้อน ใส่นิดหน่อยนึงเดี๋ยวได้อีกนิดนึง แม่ใส่น้อยเกินไป ชูรสนะครับแล้วก็
แค่นี้
พริก
แล้วก็เหลืออันนี้
เดี๋ยวนะพริกนิดหน่อยหนึ่ง
อันสุดท้าย ใส่พริก
พี่เปาจะกินด้วยไหมถ้าพี่เปากินด้วยจะไม่ใส่พริก
ไม่กิน กินคนเดียว
นะ
ไปเลย
พริก อืม
ถ้าฉันกินพริกได้ฉันก็กินนะ
กิน
ฉันกินอยู่แล้ว
แล้วก็ซีอิ๊วดำหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่ง
เพราะมันเผ็ดดี เสียบๆว่าฉันคนกินเผ็ด
ซีอิ๊วดำ
อืม
เดี๋ยว
มันน่าจะไม่อร่อยกี่ช้อน
หนึ่งช้อน
ทำไมต้องเป็นหนึ่งช้อน
คนค่ะ
มันเธอรู้ไหมตอนนี้มันเหม็นมากเลย
น้ำเปล่าหนึ่งเอาออก เดี๋ยว เอาเอาเทออกให้หมด เปล่าหนึ่ง อ่า
น้ำเปล่ากี่ช้อน
หนึ่งค่ะ อ่าคนค่ะพ่อครัว
ดูน้ำตาล
อืม
ดู
คนให้ละลายค่ะ
โห เหมือนขี้ไหลเลย
อืมคนให้ละลาย
ขี้ปุดปุด มันน้ำลายแล้วละลายหมดแล้ว เกือบหมดอะ
อืม
โอ้โหนี่ไง
ไหน
เป็นก้อนเลย
นี่ดิมาดู น้ำดำๆอ่ะดมอ่ะลองชิม
พี่เปากินดูแล้ว ไม่กินเดี๋ยวค่อยกิน
นี่นะ
ให้ฉันคนก่อนที่มัน ใส่อะไรอีก
แล้วก็ไป
ต้ม
ตั้งไฟ
ก็ขอทำได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ฉันอันนี้วิธีฉันทำ โลกฉันเหรอ
เอาอะไรเมื่อกี้ชิม
อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยไหม ชิมิ
ชิมเนี่ย โอเค มาดูอีกทีนะครับไปแล้วครับ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ให้เพื่อนๆดูบ๊ายบาย